สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จักรราศีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนนะหรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคม คุณมีนจะเป็นยังไง ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาคู่กับราศีเลยนะ จะได้แม่นยำมากๆเลยวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาในแบบไพ่ยิปซีเลยนะ คุณมีนหรือน้องปลาน้องปลาของพิมพ์นี่แหละนะ จะเป็นอย่างไร สับกันเห็นๆเลยไม่ได้สับอะไรสับไพ่นั่นเองนะคะ มาดูกันเลยสำหรับเดือนนี้นะ เดือนสิงหาเป็นเดือนอริที่หลายๆคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยอริเนี่ยฉันจะมีศัตรูไหมฉันจะมีอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันจะไม่จรรโลงใจไหมมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ยโอ้โหพระเสาร์เนี่ยมาทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดอยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะนี่พระเสาร์ไปแล้วเนี่ยฉันก็รู้สึกผ่อนคลายได้ จังหวะหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้น้องปลาก็รู้สึกก็คุ้นคิดอยู่นะ ว่าจะเป็นยังไงงั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะเจ้าชะตาก่อนเลยน้องปลา2ใบมือซ้ายจับไพ่2ใบนะคะ เจ้าชะตาตอนนี้คุณเป็นอย่างไรอธิษฐานนิดนึง คุณเป็นอย่างไรคะตอนนี้เป็นนี่ค่ะราชินีไม้เท้าค่ะ มันเหมือนตอนนี้ราชินีเนี่ยนะไม้เท้าบ่งบอกว่าพอพระเสาร์ไปเนี่ยพระเสาร์ออกไปแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวปีหน้ามาอีกนะนะตอนนี้นะก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคลายขึ้นนิดนึงแล้วราชินีไม้เท้าก็ยิ้มคลายขึ้นนิดนึงแล้วเหมือนตอนนี้งานฉันก็เริ่มแบบขยับเขยื้อนเคลื่อนไปได้แล้วนะนิดนึงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนปัญหาเนี่ยก็ดูเบาลงนิดนึงแล้วความรุนแรงหรือความร้อนใจอ่ะมันเริ่มเบาลงหน่อยแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยดูซอฟลงนะคะแล้วก็มากับนี่เลยค่ะคุณอัศวินเหรียญค่ะเรื่องเงินเรื่องทองตอนนี้ก็รู้สึกว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ฉันก็รู้สึกสบายใจขึ้นนิดนึง รู้สึกว่าฉันก็มีความแบบเขาเรียกว่ารื่นใจขึ้นนิดนึงแล้วมีอะไรที่ลงตัวมากขึ้นพอประกบ2ใบคุณรู้สึกไหมว่าให้2ใบนี้บ่งบอกว่ามันไม่ได้มีเรื่องร้อนรนแล้วเดือนนี้เป็นเดือนอริที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยตัวฉันเองอาจจะต้องไปพยายาม action ทำให้มันก้าวไปข้างหน้ามันเหมือนช่วง2เดือนก่อนอ่ะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าฉันทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะก้าวหน้าไป2ก้าวแล้วก็ถอยหลังมา2ก้าวเหมือนทุกอย่างมันอยู่กับที่แต่มันไม่ได้มีปัญหาเพิ่มแต่วันนี้ฉันต้องใช้ skill ความก้าวให้เร็วแล้ว เพราะว่าตัวตนของฉันเริ่มกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งแล้วพร้อมสู้และพร้อมลุยมากๆแล้วในเวลานี้ตัวตนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะไม่ได้กังวลไม่ได้คิดมากรอแค่จังหวะรอแค่เวลาแค่นั้นนะคะงั้นเรามาดูการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไงของน้องปลา การงานของน้องปลาจะเป็นอย่างไรโอ้การงานของน้องปลาเป็นนี่เลยค่ะ5เหรียญค่ะมีการทำงานที่จะต้องมีการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีการทำงานที่อาจจะต้องมีผู้อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือคุณเองอาจจะต้องมีการทำงานกับคนที่รู้สึกว่าเหมือนฉันอาจจะเหนื่อยในช่วงเวลานี้กับเรื่องคนนิดนึงนะแต่ฉันก็สู้ยังไหวอยู่แล้วก็สู้ตายเลยตอนนี้การทำงานกับใครก็แล้วแต่บางทีก็ลงล็อกมั่งบางทีก็ไม่ลงล็อกมั่งแต่ฉันก็พุ่งเป้าไปในเรื่องความสำเร็จมากกว่าตอนนี้เรื่องอื่นฉันไม่ค่อยสนอะไรแล้วเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรเรื่องคนฉันไม่จุกจิกแล้วนะ ฉันไม่ได้จินตนาการเก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วพอพระเสาร์มาสอนว่าบางทีคนเราเนี่ยคิดมากไปก็ไม่ดีคิดให้มันพอดีสิดีที่สุดตอนนี้คุณเริ่มคิดแบบนี้แล้วโอ้โหเก่งมากค่ะน้องปลานะคุณเป็นปลาฉลามตัวจริงแล้วตอนนี้นะและอีกใบหนึ่งเลยค่ะคุณเป็น10ดาบค่ะ10ดาบไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะนอนแช่แบบนี้ไม่ใช่10ดาบหมายถึงจบแล้ว ปัญหาจบแล้วนี่คือการเริ่มต้นใหม่สำหรับเดือนสิงหาเลยนะอริก็คือบางสิ่งบางอย่างฉันจะลุกขึ้นสู้ใหม่อย่างที่พิมพ์บอกไงว่าตอนนี้การทำงานเนี่ยนะมีการทำงานร่วมแต่เมื่อก่อนนะการทำงานร่วมอ่ะคุณก็จะคิดมากคิดเยอะบางทีเราแคร์คนอื่นมากไป บางทีเราสนคนอื่นมากไปหรือบางทีเราไม่กล้าที่จะข้ามคนนู้นเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกถึงความเข้าใจกับคนนี้มากไปมันเหมือนเราเห็นใจคนอื่นมากไปมันเลยทำให้งานเราชะงักช้าโดนตำหนิผิดพลาดนี่คือสิ่งที่ตามมาแต่วันนี้เริ่มต้นใหม่แล้วการทำงานเนี่ยฉันเอาเรื่องงานการทำงานเนี่ยฉันโฟกัสแค่งานงานไปทางไหนฉันไปทางนั้นความเกรงใจมีมารยาทก็มีเช่นกันโอ้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนฉันต้องก้าวกระโดดแล้วฉันจะเป็นแบบเดิมไม่ได้ใจดีต้องใจดีให้ถูกคนใจดีให้ถูกเวลาฉันคิดแบบนี้แล้วฉันไม่ได้คิดว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะต้องนี่นี่นั่นจะต้องเอาคนว่าเอาอะไรว่าไม่แล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คุณโฟกัสไปเรื่องงานเพราะฉะนั้นการทำงานในเวลานี้พิมพ์เลยมั่นใจว่าไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ ได้ดีเยี่ยมมากแล้วตอนนี้คุณแยกแยะออกแล้วระหว่างเพื่อนร่วมงานหัวหน้าหรืออะไรต่างๆบริบทจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไม่ได้เห็นอกเห็นใจอะไรมากกว่าเรื่องการทำงานเราอยู่ในที่ทำงานเรื่องงานคือสำคัญลูกค้าก็เหมือนกันบางทีเนี่ยนะเราทำงานให้ลูกค้าบางทีลูกค้าอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเราไม่ได้ตำหนิลูกค้านะแต่เราก็มีการคุยเจรจาหรืออะไรต่างๆออกไปว่าเราช่วยเท่าที่เราไหวไม่ไหวหรือเราขาดทุนหรือเจ็บตัวเราก็ต้องพูดออกไปค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอดีเพราะฉะนั้นตอนนี้บางทีคุณเองเริ่มใหม่ในแบบนี้พิมพ์ก็ชอบลุกแบบนี้เหมือนกันนะลุกความพอดีพอได้แล้วมันโดนใจ เมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าทำผิดมาไม่เป็นไรแถมแถมไปแถมมาเข้าเนื้อควักเนื้อสังงั้นทำให้รู้สึกว่างานนั้นเราขาดทุนเจ็บตัว มันเป็นแบบนั้นนะในตอนนี้คุณรู้สึกเลยว่าเอ้ยลูกค้าเนี่ยอาจจะผิดพลาดมาหรืออะไรมาเราช่วยได้ half half บางทีเราอาจจะช่วยครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งลูกค้าออกคือทุกอย่างมันมีความ balance และลงตัวอยู่ในงานอยู่ใน scope ของมันอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้คุณ balance เป็นพิมพ์ชอบ look ปลาฉลามของคุณมากเลยนะการงานเลยดูแล้วปัญหาน้อยลงแต่อริเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทุกคนรอบข้างรู้สึกว่าคุณดูเปลี่ยนไป คุณดูแข็งขึ้นแต่มันไม่ใช่ความแข็งแบบแข็งกระด้างมันเป็นความเข้มแข็งในรูปแบบใหม่ที่ดีมากใช้คำว่าดีเยี่ยมเลยดีกว่านะคะมาดูเลยค่ะว่าการเงินของคุณเป็นอย่างไรนะคะการเงินในเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไรการเงินของคุณเป็นนี่เลยค่ะอัศวินถ้วยนะคะอัศวินถ้วยเนี่ยนะการเงินเดือนนี้ดูเหมือนคุณก็จะช็อปแหลกเหมือนกันนะ ใช้คำนี้เลยกันช็อปแบบเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเนี่ยตอนนี้เหมือนตัวคุณเองดูแลตัวเองมากขึ้นดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันทำให้คุณน่ะสบายใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันน่ะจะต้องมีการใช้จ่ายหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณก็นี่เลยค่ะจัดเพื่อตัวเองเพื่อความสบายใจ มันเหมือนเป็นในรูปแบบนั้นเลยนะเดือนนี้คุณจะฟุ่มเฟือยไปกับเรื่องของตัวเองค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วอีกใบหนึ่งเลย1เหรียญขาเข้าก็ได้เงินใหญ่ด้วยนะได้เงินดีด้วยได้เงินชนิดที่คุณเองก็พอใจบางคนมีเงินเดือนประจำอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นในจังหวะที่ดีเป็นในลักษณะที่ดีแล้วขาออกเนี่ยไม่ได้มีใครมาทำร้ายเลยนะแต่เดือนนี้เหมือนเราจะช็อปหนักไปหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าอยากเก็บเงินอยากประหยัดแล้วก็เดือนนี้แนะนำว่ารูดซิปรูดกระเป๋าให้ดีเพราะว่าเดือนนี้เหมือนตัวคุณเองจะตามใจตัวเองมากเป็นพิเศษเลยนะคะน้องปลานะ มาดูความรักเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงโอ้ความรักของน้องปลา ความรักในช่วงเวลานี้คุณเป็นนี่เลยค่ะพอพูดถึงคู่นะคู่ออกเลยนะคุณ2ถ้วยค่ะนี่เห็นไหมพูดถึงคู่คู่มาเลยค่ะเนี่ยหันหน้าเข้าหากันโอ้จังหวะคู่เป็นเกษตรด้วยนะโอ้จังหวะคู่ดีด้วยนะแล้วนี่เลยค่ะมาเลยค่ะกับ7ไม้เท้าค่ะ คือพิมพ์ต้องบอกว่าจังหวะนี้นะเป็นจังหวะของคนมีคู่เนี่ยนะ in love in my life เลยต่างคนเนี่ยต่างดูแลกันและกัน ต่างคนเนี่ยต่างเข้าใจและเห็นใจซึ่งกันและกัน เหมือนเราเอาใจเขาเขาเอาใจเราในช่วงเวลานี้เป็นแบบนั้นในช่วงเวลานี้เหมือนเราฟังเขามากขึ้นเขาก็ฟังเรามากขึ้นดีแล้วว่าคือมันเหมือนเราอยากให้เขาเป็นยังไงอ่ะเราต้องทำก่อนเราอยากให้เขาฟังเราอ่ะเราลองฟังเขาก่อนสิเนี่ยคุณก็จะมาในรูปแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นรูปแบบนี้ถือว่าเป็นรูปแบบที่ดีมากเหมือนแก้ปัญหาไปได้ตรงจุดก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะเลือกที่จะไม่พูดไม่บอกไม่กล่าวไม่อะไรทั้งนั้นก็เลยจินตนาการไปเองมันอาจจะมีในเรื่องความรู้สึกที่ซับซ้อนไปหน่อยแต่ตอนนี้คุณเริ่มอธิบายคู่คุณก็เริ่มอธิบายมันเหมือนมีความเข้าใจกันในเรื่องของคู่มากขึ้นนั่นเองนะคะและอีกใบหนึ่งเลยก็คือ7ไม้เท้าตอนนี้คุณกับคู่อาจจะมองว่า7เนี่ยหมายถึงภาระหน้าที่หรือความรับผิดชอบตอนนี้เราเองอ่ะเข้าใจกันแล้วนะเราเองอาจจะต้องมีการทำอะไรที่มันมากกว่าในเรื่องของความรักแล้ว คนอยู่ด้วยกันมาถึงขนาดนี้เราต้องวางแผนและจะไปทางไหนจะทำอะไรจะนู่นจะนี่จะนั่นบางคนวางแผนในเรื่องการมีบุตรบางคนวางแผนในเรื่องการสร้างยกฐานะของตัวเองหรือทำอะไรต่างๆนานาที่รู้สึกว่ามันเป็นการพัฒนาในเรื่องของชีวิตคู่ให้มันเป็นครอบครัว Family ได้สมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะสำหรับคนโสดในเวลานี้เนี่ยนะเหมือนคุณน่ะมีเข้ามาค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะแต่คุณก็โฟกัสแค่หนึ่งค่ะตอนนี้มันเป็นแบบนี้เลยเหมือนคุณก็จะรู้สึกว่าคนนี้ใช่คนนี้ใช่อะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณใช้ใจนำทางแล้วคุณรู้สึกแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องเช็คเรทดีๆว่าโอเคคนที่คุณถูกใจคนที่คุณเลือกเนี่ยเขามีใครหรือยังถ้าเขายังไม่มีหรืออะไรต่างๆแน่นอนค่ะเส้นทางความรักของคุณราบรื่นแน่นอนตอนนี้ความรักไม่ได้มีปัญหาเพียงแค่ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะรอจังหวะให้คุณเองต้องก้าวพัฒนาต่อเพราะฉะนั้นความรักในเดือนนี้เหมือนเป็นการพัฒนาไปอีก step นึงคุยอยู่ก็ชัดเจน พอมาหลายคนเราก็เลือกได้ตัดสินใจได้มันเป็นแบบนั้นเลยค่ะนะคะมาดูบทสรุปของน้องปลา โอ้ ในเดือนนี้เป็นอย่างไรคะบทสรุปโอ้ยปลาพิมพ์จะบอกเลยนะว่า อริเนี่ยนะมีไว้ซึ่งความพยายาม แล้วโค้งนี้เนี่ยพอพระเสาร์ออกเนี่ยเขาออกตั้งแต่23สิงหาคมแล้วก็ไปเข้าคุณอีกทีหนึ่งช่วง14กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นช่วงระหว่าง24สิงหาคมนะคะไปจนถึงวันที่13กุมภาพันธ์คุณเป็น The Sun อันนี้ชัดเจนนะเพราะพิมพ์บอกเลยว่าความรู้สึกหรืออะไรต่างๆบ่งบอกว่าพระเสาร์เนี่ยมาเพื่อสอนพระเสาร์ออกไปตอนนี้คุณจะมีในลักษณะของบททดสอบชีวิตเข้ามาในหลายรูปแบบแต่ไม่ว่าคุณจะไปทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะ คุณมี The Sun ช่วยอยู่เนี่ย The Sun คืออะไรดาวประจำตัวคุณตอนนี้ได้เกณฑ์ด้วยแล้วที่สำคัญวินาศเป็นเกษตรความเสียหายเท่ากับศูนย์รู้ไว้แบบนี้นะ กล้าคิดกล้าลงมือทำกล้าตัดสินใจจะไปทางไหนแล้วก็ GPS ไปเลยคุณหันไปเลยหันไปเลยหันไปเลยทำอะไรดีทำอะไรดีเลือกอะไรดีจะอะไรยังไงกับชีวิตดีอย่าอึนอย่านิ่งอย่าชะลออย่าช้า The Sun ช่วยอยู่The Sun ไปอุดและในเรือนวินาศวินาศเป็นเกษตรนะความเสียหายไม่มี ความอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันจะทำให้คุณท้อถอยไม่มีมันมีแค่คุณจะอยู่ตรงนี้หรือคุณจะก้าวไปข้างหน้า วันนี้ถ้าเป็นพิมพ์นะพิมพ์เลือกก้าวไปข้างหน้าลองผิดลองถูกค่ะ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจอันนี้บอกเลยนะเนี่ยบทสรุปเลยนะแล้วอีกใบหนึ่งค่ะมาเป็นนี่เลยค่ะ4ไม้เท้าและประกบคู่กันไม่ว่าคุณจะตัดสินใจไปทิศทางไหนก็แล้วแต่ดีหมด ขอให้คุณมีที่ปรึกษาที่ดี ที่ปรึกษา และคนที่จะไปพร้อมๆคุณดีหมดค่ะและที่สำคัญในเวลานี้คุณจะมีความช่วยเหลือเล็กๆจากคนรอบข้างเต็มไปหมดเลยกองเชียร์กองหนุนเพียบเลยทำอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเองฝากไว้ด้วยนะคุณมีนน้องปลาของน้องพิมพ์เนี่ยนะบอกเลยดิฉันก็ยอมเป็นน้องคุณแหละเพราะช่วงเวลานี้คุณได้เดอะซันเลยนะสำหรับเดือนนี้พิมพ์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะกดอะไรก็กดให้เลยนะเพราะอยู่กันมาถึงวันนี้แล้วก็ติดตามกันตลอดไปนะคะแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะน้องปลาสวัสดีค่ะ